น้องรักพี่อีหลี น้องรักพี่อีหลีร้อยวันพันปีน้องก็ไม่ทิ้งใช้ได้ความจริงน้อง <laughs> เราออกช่วงตลกค่ะ พี่น้องขาเฮ็ดบาปขออะไรขออะไรเป็นผู้ซ้ายสั้นให้เป็นพระปิ่นทองสั้นถ้าว่าขอยเคลื่อน นายพันนี่ล่ะให้ขอยเป็นนายอันพระปิ่นทองพะนะ เจซีเสื้อไพ่ตลอด อันนี้ก็เป็นเสด็จพอ โอ้ยจะมาพาเหล็กที่ยัง <laughs> เสื้อไพ่ตลอด เป็นยังไงความรู้สึกอ่ะ ความรู้สึกเป็นยังไง
สวยอยู่ค่ะ
ยังเลิมๆ
ยังเริ่มเลย
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก <laughs> หัวหน้าสะอ่อนครับ อันนี้คือวิกตุ๊บตับนะคะ แม่เจ้าคือใส่วิกข่อยงามแต่
อันนี้ก็ของไผ่บัวอันนี้ก็ของไผ่บัวอันนี้ก็ของไผ่บัว
ไม่เคยเห็นแม่ในลุคนี้เลยนะคะ เปรี้ยวมาก
อันนี้มันก็สวยแต่ แค่นี้ก็งาม
<laughs> เฮ้ยงามดูตี อ่ะโจกเอาไปโจกเอาไป <laughs> รับบทอะไรนะ
แม่บ้านค่ะ
ไปไปมาคือชุดสวยแต่ คือชุดสวยแต่
สวยบอก
สวย
มันคือแม่บ้าน
<laughs> มาแมนคุดยิง
จังสี่ด่ามันอยู่กับแม่แขนค่ะ
เออเลย เตรียมความพร้อมครับพี่น้องค่ะจะขึ้นห้านแล้วครับพี่น้องค่ะ
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นหัวหน้าครับพี่น้องค่ะโอ้ย BTC แล้ว ปาดคือเปรี้ยวแท้ วันนี้ผู้ดูแล
ค่ะเดี๋ยวนี้ส่งแม่ลูก
ผู้ดูแลทำผมนะคะ รับเชิญจากพี่แจ็คกี้ใจเกินร้อยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เอาอีนี่คือเธอประเกียรติวันแม่เธอเนี่ย
บอกไปเด้อ
อันนี้เจสี่นะคะหัวหน้าตลกค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยวะแม่
ผมเมื่อยค่ะกำลังอ่านรักคุณผู้เบา
โอ้หลายหายเนาะลูกๆเตี๋ย อาชุดนี้คือเลิศแต่ชมพูเนี่ย เอาให้ควายซะใส่เบื่อเราให้ควายซะเขาจะไปขยาย เอา
เดียวกันก็เจ้าเดี๋ยวตุ๊บตับ
เอฟต่อแล้วเออนั่นแหละเออ
เนี่ย
องค์ชายปีทองรับหน้าที่เลยน้องตุ๊บตับไก่ทอง
จะชอ
โอ้ย แห้งเส้นปีกพี่น้อง องค์ชายอย่างคือจังมูสิไปตึกแห่เถอะบัดนี้
เอาละ
จงมาถลินรายการอื่นแน่ลูก
เสด็จลูกอันออกมาหาพวกแม่ว่าจังใดเสด็จลูก
พ่อ
โอ้ย
แม่มึงตี
ผมขอโทษครับ
พ่อพ่อพ่อ
โอ้ย
พอคือแตกสาวแท้
ยังว่าอยู่แม่ก็ยังท่านได้ลึงอยู่นี่
โอ้แม่คือดัดลีดแท้ ถวายบังคมพระยาขาดเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความดิบจะมีใจเจ้าลูกเอ้ย
โอ้ยความดีความดี
ความดิบความดิบ
ความสุขความสุข
สุกว่าเอามันเปียไว้
เมื่อนี้ลูกมาแต่เช้าแต่เซลมีตุละมาบอกพ่อบอกแม่ ลูกสิไปชักวาวอยู่
โอ้ย
ขอกินน้ำ
วิ่งว่าววิ่งว่าววิ่งว่าว
เอาภาษาบ้านเขาเอิ้นชักวาว
ตี้
แมน
แล้วอมาตย์ให้คุณเจ้านะไปใส่คือว่าติดตามองค์รักษาเจ้าลูก
เขามีตุลาป่าปังเสด็จแม่ก็เลยให้มอมฉันมาผู้เดียว
ก็สั่นเสด็จแม่นี่จะให้แม่น้องติดตามองค์ชายไปเล่นพระเบา
น้องเอ๋ยออกไปเสด็จนั่นเสด็จลูกข้าพเจ้านะ
โอ้ย
น้องเอ๋ย
เออ
เอาไปนั้นเสด็จลูกของข้าพเจ้านะ
องค์ชายอยู่ทั้งไหนเสด็จพ่อ
องค์ชายทั้งหลังอะดิ
ขอยันไทยบ้านว้ายกูต้องตื่นมึงปะคะ
ที่
ตลกชัยภูมิตื่นกันมาดิ
ไป
องค์ชายปีนทอง
เออ
องค์ชายพินทองเพคะ
โยพี่
ใส่ล่ะ
โอ้
โอ้
มึงตลกดีแล้วเด้อเจซีตกงานเด้อ
เอาจากแล้ว
ให้กูเลยตกเนี่ยเถอะ
อ่ะลองศูนย์ลำเพิ่นดู
เอาศูนย์ไปออกเดินทางไปเฮ้า
ศิลาแม่แล้ว เพราะแต่ว่าทอนั้นศิลาแม่ไปเล่นวาว
กูได้เขียนก่อนรับให้มึงบัดนี้
บายบาย
เท่านี้ก็ว่าเป็น